วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆเพาะเห็ดโคนน้อยกันนะคะ อันนี้ที่เห็นก็คืออาหารเสริมนะคะทำจากผักตบชวานะคะ หั่นให้เป็นชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเชื้อเห็ดที่เราหมักไว้สองวันนะคะ วันนี้เราจะเพาะในกล่องพลาสติกนะคะ หรือว่ากล่องที่เราหาซื้อได้ซื้อได้ทั่วไปนะคะ และอันนี้ก็คือฟางที่เราต้มแล้วนะคะ ให้เราหมักไว้หนึ่งคืนนะคะ นี่คือฟางต้ม เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่ให้มองเห็นจาก โรยฟางก่อนนะคะ ชั้นแรกนะคะ ชั้นที่หนึ่งให้หนาประมาณห้าเซนนะคะ โรยไปเรื่อยๆ ห้าเซน เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลย อาจจะมีกลิ่นฉุนๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว เรานำเชื้อเห็ดนะคะ ที่เราบ่มแล้วนะคะ โรยในชั้นแรกค่ะ นี่โรยให้ทั่วเลยไม่ต้องหนามาก โรยให้ทั่ว ชั้นที่หนึ่ง โรยเต็มแล้วนะคะ เราใช้ผักตบที่เราหั่นนะคะ โรยเป็นอาหารเสริมให้เห็ดนะคะ ยีนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟาง กลบบางๆก่อน ให้ทั่ว อันนี้ก็ให้ได้ห้าเซนเหมือนกัน เสร็จแล้วชั้นที่สอง ชั้นที่สองให้เราโรยเฉพาะตรงขอบนะคะเราไม่ต้องโรยเต็มนะคะ โรยตรงขอบ ให้ทั่ว เว้นตรงกลางไว้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม เราจะทำอย่างนี้อีกสองชั้นนะคะก็คือชั้นที่สอง สาม สี่จะโรยแค่ ขอบด้านนี้นะคะ ทำเหมือนกันค่ะจนถึงชั้นที่สี่นะคะ เสร็จแล้วใช้ฟางปิด กดลงนิดนึงนะ ชั้นที่สาม แล้วก็ชั้นที่สี่ และชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่ห้า ถ้าเราโรยให้ทั่วเลย ก็โรยให้ทั่วเลย ขอลำละเอียดหน่อยค่ะ ขอลำหน่อย ในชั้นสุดท้ายนะคะ ให้โรยรำละเอียดไปนิดนึง เพื่อ เป็นอาหารเห็ดนะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ ให้ทั่วก็พอ แล้วก็กบ ด้วยฟางบางๆนะคะ ประมาณสามเซน ไม่ต้องให้หนาเหมือนกับ สี่ห้า ชั้นด้านล่างนะคะ แค่ปิด เล็กน้อยพอ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะคะ อยากให้ มีกลิ่นนะคะ เวลาต้มฟางสามารถใส่กลิ่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมเนยชาเขียว หรือว่ากาแฟนะคะ นอกจากฟางแล้วก็ยังสามารถใช้ขี้เลื่อยนะคะ ทางปาล์ม แล้วก็กากสับปะรดเอ้ยกาก ไม่ใช่ค่ะกากอ้อยชานอ้อยนะคะ สามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นอัน เสร็จขั้นตอนนะคะ ง่ายๆ แล้วเราก็ใช้ฝานะคะ ปิด ทิ้งไว้ประมาณอีก สี่วัน ค่อยเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หยุดต่อนะ อันนี้ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ อันนี้กล่องนี้ก็คือใช้เชื้อเห็ดประมาณห้าก้อนนะคะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ ก้อนเชื้อเห็ดหนึ่งก้อนนะคะ จะได้ ดอกเห็ดประมาณแปดถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะแปดขีดถึงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวอีกสี่วันเรามาติดตามผลกันค่ะ ปิดให้เก็บไว้ในที่ร่มนิดนึงอย่าให้โดนฝนนะคะ เผื่อว่าน้ำท่วมมันจะไหลเข้าด้านล่างได้เพราะเราเจาะรูที่กล่องนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ อีกสี่วันมาดูกันค่ะ